สวัสดีค่ะ สุขภาพดี by อรุ่งจุฑากมล ช่อง YouTube สุขภาพดีดีค่ะ วันนี้มาเอาใจคนรักสุขภาพคนต้องการลดน้ำหนัก กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ต้มยำและแซนด์วิชแคลอรี่ต่ำ เอาใจคนลดน้ำหนักล้วนๆค่ะ อุปกรณ์หลักเรามี สาม อย่างนะคะ นั่นก็คือผงปรุงรสเฟื่องฟ้าของกิฟฟารีน น้ำพริกเผากิฟฟารีน และเส้นหมี่กิฟฟารีนค่ะ มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปในหม้อพอประมาณนะคะ แล้วก็นำหมูบดสับติดมันนิดนึงนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เอามารวนให้สุกค่ะ เมื่อรวนให้สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ตั้งต่อให้เดือด และใส่ผงปรุงรสเฟื่องฟ้าลงไปหนึ่งช้อนเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นเราก็เติมถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วสดผักฝักยาวใส่พริกป่นนิดนึงค่ะ รอนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ตักน้ำพริกเผาของกิฟฟารีนใส่เข้าไปค่ะ บอกได้เลยว่าทุกทุกอุปกรณ์ที่จัดลงไปนะคะ คลีนล้วนๆเลยค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปใส่ความแซ่บตามความชอบนะคะ เมื่อสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็มาตักราดบนเส้นหมี่ขาวที่เราแช่น้ำแล้วลวกไว้แล้วนะคะ ตามด้วยเครื่องหอมทุกอย่างที่คุณชอบทานนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ ทำกินได้ทำขายก็ดีค่ะ กับเมนูง่ายๆกับกิฟฟารีน แล้วพริกเผาที่มีล่ะคะ สามารถเอามาป้ายขนมปังให้คุณสามีให้คุณลูกๆที่บ้านทานได้ค่ะ ไม่เผ็ดค่ะ ทุกคนทานได้ทุกคนอร่อยได้กับเมนูสุขภาพในวันนี้นะคะ กับผงปรุงรสเฟื่องฟ้าเส้นหมี่ขาวเฟื่องฟ้าของกิฟฟารีน และน้ำพริกเผากิฟฟารีน ทุกสูตร ทุกวัตถุดิบ สะอาดคลีน ปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ สนใจสั่งซื้อที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม หก สอง สี่ ห้า มีบริการจัดส่งและเก็บปลายทาง แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ